Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีกระต่ายทองนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ พบกับพวกเรานะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะ พี่บอสวันนี้คือเรามีความพิเศษยังไงบ้างคะ
วันนี้นะเราจะไปหาพี่ๆดาราเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับตัวเรา
งั้นเหมาะเลยดิฉันก็เป็นดาราเป็นพิธีกรชื่อดังค่ะเดี๋ยวจะอวยพรน้องๆกันนะคะ เตรียมรับฟังกัน
เดี๋ยวอยากบอกว่าอายุเยอะจริง แต่ว่าไม่ได้นับถือเป็นผู้ใหญ่
แก่อย่างเดียวไม่เข้าหรอกค่ะยังไงคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราตามไปขอพรดีกว่าค่ะคุณผู้ชมพนมมือหน้าทีวีรอไว้ได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ใครจะเฮงงานใครจะรุ่งที่สุดในปีกระต่ายทองไปฟังกันครับ เริ่มจากสาวเจนนี่กันก่อนเลย
ปีนี้ปีกระต่ายครับ ปี 2566 นะฮะ อยากเริ่มต้นหรือมีแผนอะไรใหม่ๆบ้างไหมครับ
มีเรื่องของธุรกิจนะคะที่เจนนี่เริ่มทำแล้วก็มีเรื่องของพรีเซนเตอร์มีเรื่องของธุรกิจที่ทำอีกอันหนึ่งละครก็น่าจะกำลังรอ pending อยู่
ดีใจด้วยนะครับสำหรับปีใหม่เริ่มต้นใหม่ๆนะฮะให้อวยพรแฟนๆรายการหน่อยครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้มีความสุขทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังด้วยค่ะ
อยากให้คุณนุ้ยเนี่ยอวยพรปีใหม่ให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็สำหรับแฟนๆของ Bangkok Gossip กระซิบกระซิบกระซิบขอให้คุณคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะฮะคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะฮะอยากมีแฟนอยากมีคู่ก็ต้องได้ ปีนี้ปีกระต่ายก็ขอให้เป็นกระต่ายที่ปุกปุยน่ารัก ให้ชีวิตคุณกระโดดก้าวกระโดดกระโดดเร็วๆแบบกระต่ายนะฮะแล้วก็มีความน่ารักอ่อนโยนสดใสที่ใครๆก็เอ็นดูฮะ
คุณนุ้ยเนี่ยมี plan ที่จะทำอะไรไหมครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงโควิด ที่เราก็จะมีวันว่างค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะขอแบบไม่มีวันว่างเลย มีงานทุกวัน
จะขอมีซิงเกิลอีกสักตัวไหมครับคุณนุ้ยครับ
ช่อง YouTube ดีเจนุ้ยยังติดลบอยู่มีสปอนเซอร์ไหมถ้ามีสปอนเซอร์ก็จะได้ฟังเพลงใหม่นุ้ย
ต้องไปถามพี่ไก่ครับ
หรอ ฝากพี่ไก่ด้วยนะฮะ
คุณวรายุทธ
ครับผมแล้วก็ขอให้เฮงๆงานเข้าเยอะๆก็แล้วกันนะครับ พักสักครู่และช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาในช่วงที่ 2 กับป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกครับผม แน่นอนว่านี่เป็นการขึ้นปีใหม่แล้ว เราจะมาถามเหล่าดาราครับว่าปีใหม่นี้อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบ้าง พร้อมกับอวยพรให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
เรามาฟังคำอวยพรดีๆปีกระต่ายทองของหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และก็สาวต้นหอมกันต่อครับ
คุณเต๋อค่ะ ปีกระต่ายแล้วค่ะ อวยพรคุณผู้ชมทางช่อง 3 นิดนึงค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมช่อง 3 ทุกๆคนนะครับรวมถึงทีมงานผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ กระโดดดึงดึงดึงไปสู่ความเจริญนะครับ เป็นกระต่ายน้อยที่แบบเหมือนแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีแฟนๆติดตามมากขึ้นนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญในทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สาธุ
สาธุครับ
ปีใหม่แล้วพี่หอมมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่อยากจะทำไหมครับ
ปีใหม่นี้ขึ้นโปรเจกต์ใหม่ค่ะ สิ่งที่ plan เอาไว้เลยคือจะไม่รับละครหูดับตับไหม้แบบครั้งที่แล้วอีกแล้วนะคะเพราะไม่มีเวลานอนจะกลับมาทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งเพราะรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่เราชอบแล้วหอมเรียนบริหารมาหอมก็มีไฟอยากทำงานด้านบริหารเพราะว่าเคยทำไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จดีนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรขึ้นระหว่างทางแต่มันไม่เกี่ยวกับเราครั้งนี้ก็จะกลับในหน้าธุรกิจของผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามสินค้าของหอมด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะกริ๊ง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 
เอาล่ะงั้นอวยพรหน่อย
ช่อง3นะคะปีนี้เห็นหน้าหอม7วันเต็มเลยขอบคุณมากนะคะ <laughs> ขอให้ดูละครอย่างสนุกแล้วก็เป็นแฟนคลับช่อง3ตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนหอมเชื่อว่าสุขภาพที่แข็งแรงอ่ะมันจะนำสิ่งดีๆมาแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักนานๆค่ะ Happy New Year นะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ